ตัดต้นมันเนาะค่ะ ก่อนที่สิปลูกนะคะ เฮาก็สิมาตัดเป็นท่อนๆ แบบนี้ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อ เฮาสิมาตัดเป็นท่อนแบบนี้นะคะ นี่ เฮาตัดละมันมาเป็นต้นนะคะ ก็สิเอามาตัดออกเป็นท่อนๆ เนาะ กะว่าประมาณของเฮาปลูกหั้นนะ ตามระยะ ค่ะ นี่ เฮาก็พันแบบนี้แล้ว เฮาก็สิเอาไปใส่ตะกร้าแล้วก็ไปปลูกนะคะ นู่น ทีนี้ปลูกเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวไปปลูกกัน ไม่ต้องใส่ถุงมือหรอกเนาะ มันปลูกใกล้สิเสร็จแล้วล่ะค่ะ ดอกนี้ อันนี้ไถเอาผ่านสามไถนะคะ นี่มันก็สิเป็นร่องแบบนี้นะคะ ร่องมันปีนี้ คอยดู โอ้ย แดดแรงมากเลย เดี๋ยวหากระปลูก หนึ่ง สอง สาม แปดร่อง ร้อน เนี่ยเราก็ต้องเบิ่งตามันนะคะนี่ ตาขว่ำ ถ้าหงายขึ้นแบบนี้สิปลูก ถ้าตาขว่ำแบบนี้มันสิบ่ออกนะคะ เสียบลง ค่ะ มันก็สิปลูกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมาดูตามันนะคะ ดูตามันเนาะ นี่ อันนี้มันก็สิเป็น ไหนล่ะ นี่ ต้องเบิ่งตามันนะคะ ถ้าปลูกแบบนี้นะ ตามันสิขว่ำ มันสิบ่มีหัวนะ ต้องเอาแบบนี้นะ นี่สังเกตเบิ่งตามันเนาะค่ะนี่ ปลูกประมาณ ปลูกเดี๋ยวนี้ก็ไปขุดตอนเดือนพฤศจิกา ธันวานะคะ ก็สิเป็นช่วงขุดมันค่ะ ก็สิขุดประมาณเดือนนั้น เขาปลูกกันอยู่ประมาณ 3-4 เดือน ปลูกทันฝนก็หัวมันใหญ่นะคะ ถ้าปลูกบ่ทันฝนก็มันเดือน 3 มันเดือน 6 เนาะ ส่วนมากก็เขาสิปลูกเวลานี้ เดือน 11 ถ้าคนมีฝนเดือน 11 มาเขาก็ปลูก ปลูกมันเดือน 11 ตั้งแต่เดือน 11 นะ เดือน 11 คือเดือนตุลาของคนไทยเนาะ บ้านหนูก็สิเอิ้นเดือน 11 ไง ภาษาโบราณเพิ่นหั้นนะ เดือนลาวเพิ่นเขาเอิ้นเดือน 11 มันเดือน 11 แต่หัวมันสิใหญ่ มันเดือน 11 กับมันเดือน 3 หัวมันสิใหญ่นะคะ บ่ค่อยเห็นเลยเนาะ มันเขาสิเลี้ยงละมันไว้แบบนี้ เฮาก็สิปลูกตำหลังไป ปลายมันก็ซ้อนสองเลยไหมเฮ้ย เจ็บหัวเล็บ โอ้ ยาวเหยียดถึงข้างล่างเลยเหรอ ค่ะ ลอกนี่ประมาณไร่หนึ่งบ่ นั่นน่ะ อันข้างล่างนั่นสิเป็นของน้องชายนะ ของหนูถึงทิวนานั่นน่ะ ถึงนาเขียวๆ นั่น ค่ะ แดด มื้อนี้แดด แต่ว่ารอฝน เมื่อใดฝนยังสิมา ปลูกรอฝนอีก ค่ะ ก็ดีนะ ปีนี้ฝนตกมาชุดนี้แบบตกไล่ๆ กันมาเลยนะคะ ดินมันก็เลยลงลึก พอดีละ ได้ออกอยู่ดอก ธรรมดาดินบ่ได้ชุ่มเลิกปานนี้นะ ปีกายนี้แห้ง แต่ว่าความเฮาอยากปลูกเนาะ ก็เลยคุมให้ตะหมอกปลูก ปลูก ปลูก ค่ะ ปีนี้ก็เลยได้การ แดดฮ้อน แดดแฮงมื้อนี้ ดีก็ยังมีลม คือสิลงเลิกแท้ ต่อยออกแน่ขี้ดินน่ะ
ว่าต่อยออกจะไปเสียบใส่เลยก็เสียบใส่ดินแล้ว
ก็เป็นก้อนๆ อยู่หลังคูนะ
บ่
โอ้โห
คือว่าเสียบใส่ดิน ไปต่อยดินออกเสียบใส่อะไรล่ะ
ละมันบ่พอ เชื่อข้อยเถอะ สองแถว บ่แม่นแถวน้อย แถวสุดนู่นนะ สี่แถวอะ แถวสุด ย่านแต่ละมันเหลือฮะ ดีนะคะ เขามีที่ให้เฮ็ดมันร่องนะคะ ถ้ามันภูน่ะ เฮาบ่มีสิทธิ์เฮ็ดได้นะ เพราะว่ามันดูแลยาก ไหนสิคัวหญ้า ไหนสิอีหยังอีก ไถบ่ได้ไง ต้องเอาหมากจกนะ ขุดเป็นขุยตูนนะนะ เฮ็ดพูนดินน่ะ ค่ะ อันนี้มันสบายได้ มันไถได้ ปลูกไป ขากลับอันนี้ แดดฮ้อนเด้อเนาะ เขาสิเลี้ยงไว้แบบนี้แหละ เฮาก็ค่อยเสียบไป เสียบแบบนี้นะคะ เบิ่งตามันเด้อ ต้องเอาตา ขอบคุณญาติพี่น้องเด้อที่ให้ที่ให้เฮ็ด <laughs> เอื้อยน้องเขาทำงานอยู่กรุงเทพฯ เฮาอยู่บ้านเฮาก็เฮ็ดดินเขา ดีกว่าบ่มีคนให้เฮ็ดได้ค่ะ ขอบคุณพี่น้องเฮา มันซุ่มลึก แดดฮ้อน บ่ได้ใส่หมวกเลยนะนี่ เฮ้ย แดดฮ้อน เสียบเร็วๆ เสียบเร็วๆ เอาสองอันคู่ขนานกันไปเลย เสียบทีละร่องมันช้า สั่งงานก่อน สั่งงานก่อนค่ะ ถ้าหนูบ่คาถือกล้อง หนูสิเอาสองร่องไปพร้อมกันเลย สิไว อึ๊บ เจ็บหัวเล็บ เดี๋ยวฝนลงก็สิได้มาเตาะหญ้า <laughs> เบิ่งเอาปีนี้ กล้าหญ้าหลายหลายคุณแม่เอ้ย แดดฮ้อน เดี๋ยวชอดหน้าค่อยเซา เขาสิปักไว้ให้เฮาเลย เฮาก็เสียบหม่องเก่าที่เขาโยนไว้นี่นะ พออยู่บ่ ตัดเบิดเลยเนาะอันน่ะ ไม่พอก็เดี๋ยวเขาไปเอาตัวโน้นมาใส่ ไป เข้าร่มก่อน นู่น คนโยนก็โยน คนเสียบก็เสียบ ค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บรรยากาศบ้านเฮามีกระต๊อบ มีเถียงนานะคะ ค่ะ สุกทุกสวนน่ะ เขาก็สิมีแบบนี้ไง ยามฟ้ายามฝนมาเขาก็สิได้พักเถียง ฝนตกก็สิขึ้นกระต๊อบเถียงเนาะ ค่ะ โน่นก็มีอีกหลังหนึ่งอยู่โน่นนะ ข้างบนโน่นก็มีเถียง ค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ มาเร็ว ลุก ค่ะ ขอบคุณค่ะ